Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa sahbihi ajma'in. Wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. ก็ขอความสลามัต เราะห์มัต บะเราะกัต เนียะมัตนะ จงประสบแก่นักเรียนนะ ชั้น ม.3 และก็ผู้ที่รับฟังทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของเทอมที่ 2 นะครับนะ ต่อจากเรื่องของนะ การคำชี้แจงนะ ของบนอินญีลที่ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ เดิมนี้นะ พวกนี้นี่ได้เปลี่ยนแปลงนะ คัมภีร์อันอินญีลนี้นะ ถูกตั้งไว้สี่เล่มนะครับ ในคลิปเดิมนะครับ แต่ทีนี้มาแลสี่เล่มที่มันได้แต่งขึ้นมานะครับ ที่พวกนี้ได้แต่งขึ้นมา อันอินญีลนะ Empat buah Al-Injil สี่เล่มของคัมภีร์อินญีล Adapun nama-nama Injil yang dijadikan สำหรับนามชื่อของคัมภีร์อินญีลที่ถูกทำนะ ถูกทำขึ้นมา ที่ถูกนะ ผลิตขึ้นมา Bacaan เพื่อการอ่าน dan tempat marjuk hukum และเพื่อเป็นที่อ้างอิงนะ การตัดสินฮุกุมต่างๆ นะครับ สี่เล่มนี้นะ ที่ถูกเปลี่ยน ถูกแต่งขึ้นมา ถูกปลอมขึ้นมานั้น มีสี่เล่ม เพื่อที่จะให้มีการอ่านและเป็นสถานที่อ้างอิงการตัดสินฮุกุมต่างๆ Adalah seperti di bawah ถูกกล่าวไว้ข้างล่างนี้ คือ satu ข้อที่ 1 Al-Injil Matta Pengarangnya ผู้แต่งคัมภีร์มัตตานี้ ialah ก็คือคนที่ชื่อมัตตานะ มันแต่งโดยนามชื่อของมันเอง Kedua, Injil Marokis, Murakis. Pengarangnya, ผู้แต่งคัมภีร์นี้ก็คือ Murakis. Ketiga, Injil Luka. Pengarangnya, ผู้แต่งคัมภีร์ลูกอนี้ ialah Luka. Keempat, ข้อที่ 4 Injil Yuhana. Pengarangnya, ผู้แต่งคัมภีร์ยูฮานานี้ ialah Yuhana นะครับ นี่คือชื่อทั้งสี่คัมภีร์ของคัมภีร์อินญีลที่ถูกปลอมถูกเปลี่ยนขึ้นมานะครับ โดยพวกที่มีชื่อดังกล่าวนะครับ Sekianlah nama-nama อันอินญีล palsu. เช่นนั้นและนามชื่อของอันอินญีลที่ถูกปลอม Yang telah diiktirafkan และถูกทำให้ยอมรับ oleh pendiri-pendiri โดยบรรดานักบวช ถูกทำถูกปลอมขึ้นมา untuk bacaan เพื่อการอ่าน dan marjuk hukum-hukum และเป็นที่ marjuk เป็นที่ตัดสินนะ ของบรรดา hukum-hukum ต่างๆ kepadanya kepada Injil palsu ต่อคัมภีร์ที่ถูกปลอมขึ้นมานั้นนะครับ ทั้งสี่เล่มนี้นะ เป็นคัมภีร์ที่ถูกปลอมขึ้นมานะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นะ บรรดาคัมภีร์ที่ถูกแต่งขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ก็สุดท้ายนะ ก็ให้นักเรียนคัดหน้านี้แหละนะครับ หน้านี้ที่ครูเริ่มอ่าน จนกระทั่งสุดท้าย kepadanya คัดมาลายู พร้อมกับคำแปลนะ พร้อมกับคำแปลนะ คัดในกระดาษสมุดหรือว่ากระดาษรายงานแล้วแต่นะครับ นะ เสร็จแล้วถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปส่งทางแชทส่วนตัวของครูนะครับ นะ ขอย้ำว่าเวลาเราเขียนเสร็จนั้น คัดเสร็จนั้น ด้านขวามือหรือว่าด้านซ้ายมือ ตรงไหนก็ตาม ให้เราเขียนชื่อของเราให้ชัดเจนนะครับ เขียนชื่อของเราให้ชัดเจนนะ ว่าเป็นของนักเรียนท่านใดนะครับ นะ ถ้าถ่ายมาไม่มีชื่อนี่ถือว่านะ ไม่เอากันนะ ถือว่าโมฆะกันนะครับ ในการส่งงานนะ ก็สุดท้ายก็ของคลิปนี้ก็ขอจบนะ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์.